คนเก่งมีความสามารถสูง ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างที่ใจฝันได้ทุกคน จากการสังเกตและรวบรวมข้อมูลของจอห์นซีแม็กเวลล์เขาได้พบว่าความจริงสำคัญประการหนึ่งในโลกก็คือ เก่งอย่างเดียวไม่พอ มีความสามารถอย่างเดียวไม่พอ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณรู้ว่า สิบสาม ประการที่จะพาคุณก้าวข้ามขีดจำกัดของความสามารถ เพื่อไปให้เกินคำว่าเก่ง ก้าวข้ามไปสู่ศักยภาพที่เหนือกว่ามันคืออะไร คุณมีสิ่งที่จะนำไปสู่ความสำเร็จหรือเปล่า ลองมาดูข้อนี้กัน ข้อที่หนึ่ง ทุกคนล้วนมีความสามารถกันทั้งนั้น สิ่งที่ยากลำบากที่สุดเกี่ยวกับความสำเร็จก็คือ คุณจะต้องสร้างแต่ความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆ การมีความสามารถเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น คุณจะต้องหมั่นพัฒนาความสามารถนั้นต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด จงเชื่อว่าคุณสามารถทำอะไรบางอย่างได้ดีกว่าเดิม และมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะรู้จักความสามารถของตัวเองหรือเปล่า จะรู้สึกอย่างไรกับตัวเองก็ตาม หรืออาจจะเคยประสบความสำเร็จมา อย่างไรเสียคุณก็มีความเก่งอยู่ และสามารถพัฒนาความเก่งนั้นได้ ข้อที่สอง ให้พัฒนาความสามารถที่คุณมี ไม่ใช่ไปพัฒนาความสามารถที่คุณไม่มี แต่อยากจะทำให้ได้ ลองมาดูสิครับว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่มันคืออะไร อะไรคือทักษะที่คุณมีในตอนนี้ คนส่วนมากเนี่ยพยายามพัฒนาจากสิ่งข้างนอก แต่จริงๆแล้วเนี่ยควรพัฒนาจากสิ่งข้างใน โทนี่ โรบินเองนะครับก็พูดแบบเดียวกับจอห์นซีแม็กเวลล์ เราควรพัฒนาทุกอย่างจากข้างในไม่ใช่ข้างนอก ข้อสาม ไม่ว่าใครก็ตัดสินใจทำเรื่องที่พัฒนาความเก่งขึ้นได้ นอกเหนือจากพรสวรรค์ของคุณเองแล้ว การตัดสินใจเรื่องสำคัญก็จะทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่นด้วย แตกต่างจากคนที่เขามีความเก่งเป็นแค่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นโชคชะตาไม่ใช่เป็นเรื่องของโอกาส แต่เป็นเรื่องของการตัดสินใจลงมือทำ โชคชะตาไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องรอคอย แต่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องทำมันให้สำเร็จให้ได้ และต่อไปนี้เป็น สิบสาม ประการ ที่ทำให้ความสามารถของใครก็ตามเพิ่มขึ้นจนถึงขีดสูงสุดได้แก่ ข้อหนึ่ง ความเชื่อมั่นช่วยยกระดับความสามารถของคุณได้ ข้อสอง ความหลงใหลคลั่งไคล้จะช่วยกระตุ้นความสามารถของคุณได้ ข้อสาม การเริ่มต้นลงมือทำจะช่วยให้ความสามารถของคุณได้ทำงานดีขึ้น ข้อสี่ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยกำกับทิศทางให้ความสามารถของคุณได้ ข้อห้า การเตรียมตัวจะช่วยให้ความสามารถมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ข้อที่หก การฝึกฝนจะช่วยให้ความสามารถของคุณเฉียบคมยิ่งขึ้น ข้อที่เจ็ด ความไม่ย่อท้อจะช่วยรักษาความสามารถของคุณให้คงอยู่ตลอดไป ข้อที่แปด ความกล้าหาญจะช่วยให้ความสามารถของคุณได้รับการทดสอบ ข้อเก้า ความใฝ่รู้จะช่วยให้ความสามารถของคุณขยายขอบเขตออกไปได้มากขึ้น ข้อสิบ อุปนิสัยที่ดีงามจะช่วยปกป้องความสามารถของคุณได้ สิบเอ็ด ความสัมพันธ์กับคนอื่นมีอิทธิพลต่อความสามารถของคุณได้ สิบสอง ความรับผิดชอบจะช่วยให้ความสามารถของคุณแข็งแกร่งขึ้น สิบสาม การทำงานร่วมกันเป็นทีมจะช่วยเพิ่มความสามารถของคุณขึ้นเป็นทวีคูณ คนที่ไม่ได้มีแค่ความเก่งนั้น เขาจะพยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อจะไปให้ถึงศักยภาพสูงสุดของตัวเองให้ได้ คนเหล่านี้มักจะสร้างผลงานได้เกินกว่า ที่คนอื่นเขาคาดหวังซะอีก ผู้คนจะได้เห็นพรสวรรค์ของคนเหล่านี้บ่อยขึ้น เพราะว่าคนเหล่านี้จะไม่หยุดพยายาม และคุณล่ะเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า การตัดสินใจของคนเหล่านี้ก็จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ก้าวหน้ามากขึ้นไปอีก ชีวิตของเรามันเป็นเรื่องของการตัดสินใจ และการตัดสินใจทุกครั้งของคุณ ย่อมมีผลต่อการสร้างตัวตนของคุณทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงาน ความสัมพันธ์ คุณจะอยู่ที่ไหน การเงิน เป็นต้น ทั้งนี้การตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดของคุณก็คือ ตัวคุณเนี่ยอยากจะเป็นคนแบบไหนกันล่ะในอนาคต ความเก่งบวกการตัดสินใจที่ถูกต้องเท่ากับคนที่มีมากกว่าความสามารถ คนที่มีมากกว่าความสามารถก็คือ คนที่สามารถเพิ่มพูนความสามารถได้จนถึงขีดสูงสุด คือไร้ขีดจำกัดก็ว่าได้นะครับ และสามารถประสบความสำเร็จได้สูงสุดตามศักยภาพที่ตัวเองมีอยู่ และตามสิ่งที่พวกเขาพัฒนา และต่อไปจะเป็นตัวอธิบายนะครับ สิบสาม ข้อที่เราได้พูดไปเมื่อก่อนหน้านี้ แล้วคุณจะได้ลงดีเทลเกี่ยวกับ สิบสาม ข้อนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ความเชื่อมั่นจะช่วยยกระดับความสามารถของคุณได้ อุปสรรคที่สำคัญของคนส่วนใหญ่ แม้ว่าจะมีพรสวรรค์มากมายหรือเก่งแค่ไหน ก็คือความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย มันช่วยทั้งเรื่องของบุคลิกภาพ ความน่าเชื่อถือ การขาย การขาดความเชื่อมั่นมันเป็นเหมือนเพดานปิดกั้นความสามารถ แต่เมื่อใดก็ตามครับ ที่คนเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว เราจะสามารถปลดปล่อยพลังที่มีอยู่ได้ คนส่วนมากมักจะคิดว่าตัวเองมีข้อจำกัด นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่คุณลองคิดดูสิครับว่า ถ้าวันนี้คุณเชื่อมั่น ทุกอย่างก็จะประดังประเดมา ก็คือความไร้ขีดจำกัด คุณจะต้องไม่มีแค่ความสามารถอันยอดเยี่ยม แต่คุณจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่าความมั่นใจ ความเก่งจะไม่มีทางเพิ่มขึ้นได้จนถึงขีดสูงสุด จนกว่าคุณจะมีความเชื่อมั่นซะก่อน การมีความเก่งอย่างเดียวยังไม่พอครับ หากอยากไปถึงขีดสูงสุดของชีวิตตัวเอง จะต้องเชื่อมั่นความสามารถ คุณจำเป็นต้อง ข้อหนึ่ง เชื่อมั่นศักยภาพภายในที่ตัวเองมีอยู่ ศักยภาพภายในตัวคุณคือมโนภาพ ที่คุณสามารถจะเป็นได้ในอนาคต หากได้ทำทุกอย่างตามความสามารถแล้ว คุณจะต้องทึ่งในความสามารถตัวเองแน่นอน และสุดท้ายเมื่อคุณเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกอย่างที่เป็นผลลัพธ์ก็จะถูกเชื่อมั่นไปด้วย บ่อยครั้งเราให้ความสำคัญกับอุปสรรคมากเกินไป จนความท้าทายทางร่างกายเนี่ยไม่เกิดขึ้น เมื่อคนเราเนี่ยสร้างข้อจำกัดให้ตัวเอง ในสิ่งที่กำลังจะลงมือทำ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เท่ากับว่าคุณกำลังได้กำหนดข้อจำกัดให้กับความสามารถของตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จก็คือ ความมั่นใจและความเชื่อมั่นในตัวเองก่อน ข้อที่สอง การเชื่อว่าตัวคุณมีศักยภาพที่เหนือธรรมดาก็นับว่าสำคัญมาก เพราะฉะนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเอง พอพูดเรื่องความเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว มีบางคนไม่ยอมศรัทธาเรื่องนี้เอาซะเลย ทำแบบนี้ไม่เพียงแค่น่าอาย แต่ยังทำให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสน้อยลงด้วย อย่างที่บอกนะครับ คนที่ก้าวหน้าในชีวิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่งนะแต่เริ่ม แต่เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่คนอื่นเนี่ยขาดความเชื่อมั่น ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเชื่อมั่นในเวลาที่คนอื่นหวาดกลัวได้ คุณก็จะเป็นคนที่ได้โอกาสนั้น คนที่เขามั่นใจเนี่ยย่อมดำเนินชีวิตตามความเชื่ออย่างหนึ่ง ว่ากันว่า หากคุณคิดว่าตัวเองแพ้คุณก็จะแพ้ หากคุณคิดว่าตัวเองไม่กล้า คุณก็จะไม่กล้า หากคุณต้องการชนะแต่กลับคิดว่าทำไม่ได้ มันก็มีผลเกือบแน่นอนแล้วว่าคุณจะทำไม่ได้ การต่อสู้ในชีวิตนั้น ไม่ว่าใครจะเป็นผู้ที่แข็งแรงกว่า หรือรวดเร็ว แต่ไม่ช้าก็เร็ว คนชนะก็คือ คนที่คิดว่าตัวพวกเขาทำได้ และนั่นก็คือบทความที่จอห์นซีแม็กเวลเขียนเอาไว้นะครับ มีเพียงความเชื่อมั่นในตัวเองเท่านั้นที่จะทำให้คุณเนี่ยก้าวไปสู่ขีดสูงสุดของชีวิต ข้อที่สาม จงเชื่อมั่นงานของคุณเอง ความเชื่อมั่นในงานของตัวเองจะทำให้คุณมีพลังมากขึ้น การที่คุณมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำจะส่งผลให้คุณมีพลังในการจัดการงานดังกล่าว ให้ลุล่วงไปด้วยดี สิ่งไหนก็ตามที่คุณเชื่อมั่นอย่างจริงจัง สิ่งนั้นก็จะเป็นไปได้เสมอ ไม่ว่าความเชื่อมั่นนั้นจะเป็นเรื่องไหนก็ตาม มันก็จะทำให้เรื่องนั้นประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเวลามีผลงานชิ้นหนึ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ให้มั่นใจเข้าไว้ ความเชื่อมั่นในงานของตัวเองจะทำให้คุณเนี่ยอยากจะเดินหน้าต่อไป มีแรงบันดาลใจเป็นต้น สรุปแล้วความเก่งบวกความเชื่อมั่นเท่ากับคนที่มีมากกว่าความเก่ง ความเชื่อย่อมก่อให้เกิดความคาดหวังที่ดี ไม่ว่าในใจคุณจะเชื่อยังไง ภายนอกคุณก็จะเป็นแบบนั้นด้วย ถ้าอยากให้ความเก่งเพิ่มขึ้นถึงขีดสุด คุณจะต้องไม่เริ่มต้นด้วยการไปให้ความสำคัญที่ความเก่ง คุณจะต้องเริ่มจากการดึงพลังภายในจิตใจตัวเองมาใช้ซะก่อน ความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำงานหนักหรือต้องฉลาดมากขึ้นหรอกนะครับ มันยังมีอะไรที่มากกว่านั้น มันเป็นเรื่องของการมีความเชื่อที่เป็นบวก บางคนเรียกว่าความเป็นไปได้ หรืออาจจะหมายความว่าความคาดหวัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังว่าจะสำเร็จ คุณก็จะสำเร็จ ความสำเร็จในชีวิตของคนเราเริ่มต้นที่การเปลี่ยนแปลงความเชื่อของตัวเอง เพราะอะไรเนี่ยหรอครับ เพราะว่าความเชื่อเนี่ยทำให้เกิดความคาดหวังที่ดี และความคาดหวังที่ดี มันจะไปกำหนดการกระทำของคุณต่อไป ความเชื่อจะทำให้คุณเกิดความมั่นใจอันแรงกล้า และต่อไป ความเชื่อจะไม่ได้เป็นเพียงแค่ความเชื่อ แต่คุณจะเป็นเจ้าของความเชื่อนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณจะยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ ความสำเร็จเป็นเรื่องของความเชื่อ ชีวิตคนเราเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นด้วยโอกาสเพียงอย่างเดียว แต่ชีวิตคนเราเนี่ยดีขึ้นได้เพราะว่าความเชื่อและการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง จงจำไว้ว่าความคาดหวังที่ดีจะก่อให้เกิดการลงมือทำที่ดีอยู่เสมอ ในโลกนี้มีคนสองประเภทครับ คนที่อยากทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ กับคนที่ไม่อยากทำอะไรให้ผิดพลาดเลย คุณเป็นคนประเภทไหนครับ แล้วเราจะสร้างความเชื่อของเราได้อย่างไรล่ะ คุณต้องไปลงมือทำในเหตุการณ์นั้น คุณต้องไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น คุณต้องมีส่วนร่วมในเหตุการณ์นั้น คุณก็จะมีความเชื่อมากขึ้น เพราะว่าตอนที่คุณล้มเหลวหรือว่าคุณทำสำเร็จ คุณจะมีความเชื่อในสิ่งนั้นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นให้ไปร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่คุณต้องการพัฒนาตัวเอง คุณเองก็จะเชื่อในเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นอะไรล่ะที่คุณจะคลุกคลีได้บ่อยๆ ลองตอบคำถามนี้ดูนะครับ อธิบายข้อที่สองนะครับ ความหลงไหลคลั่งไคล้จะช่วยกระตุ้นความสามารถของคุณได้ มีอะไรที่พาคนเราไปถึงความสำเร็จสูงสุดได้ สิ่งนั้นตอบได้เลยครับว่าคือความหลงไหลคลั่งไคล้ เพราะสิ่งนั้นมันไม่ใช่ความเก่งในการมีความสามารถ แต่สิ่งสำคัญคือเมื่อเราเนี่ยหลงไหลในงานที่เราทำในสิ่งที่เรากำลังทำ มันสำคัญกับการวางแผนนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้มันก่อให้เกิดไฟในตัว และมันเป็นสิ่งที่เติมพลัง คุณเชื่อไหมว่าคนเก่งหลายคนเนี่ยก็ล้มเลิกบางอย่างไป เพราะว่าพวกเขาไม่มีไฟ แต่ความหลงไหลนี่แหละครับ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีไฟต่อ เพราะคุณก็จะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ข้อดีของความหลงไหลก็คือ มันช่วยเพิ่มพลังให้กับคุณได้ มันช่วยให้คุณไปต่อได้ มันช่วยให้คุณเนี่ยหาสิ่งที่คุณชอบทำมากๆ จนถึงขนาดไม่รู้จักเวลาเวลา ไม่รู้จักหิว ไม่รู้จักนอนดึกอะไรเลยนะครับ ไม่มีสิ่งไหนจะกระตุ้นความสามารถของคุณได้เท่ากับความหลงไหลอีกแล้วครับ ความหลงไหลเนี่ยมันคือบันไดก้าวแรกของความสำเร็จ การรักในสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันจะเป็นกุญแจไปสู่ความสำเร็จ ยกตัวอย่างเช่นมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กก็ทำสิ่งที่ตัวเองรัก สตีฟ จ็อบส์ก็ทำสิ่งที่ตัวเองรักเป็นต้น เวลาที่เราเนี่ยไม่ชอบทำอะไร มันจะแสดงออกมาอย่างชัดเจนในด้านของอารมณ์ ความพยายาม หรือว่าการให้ความสำคัญจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ยาก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีความหลงไหลหรือความปรารถนาอยากจะทำแบบนั้น เพราะเหตุนี้เองความหลงไหลจึงสำคัญมาก ความหลงไหลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แต่ใช่ว่าทุกคนจะหามันเจอนะครับ เพราะว่าความหลงไหลเนี่ยจะเป็นเชื้อเพลิงที่ดีถ้าเกิดว่าคุณหาเจอ เพราะฉะนั้นเคล็ดลับที่จะทำให้เกิดพลังแห่งความมุ่งมั่นได้ อยู่ที่พลังอย่างหนึ่งซึ่งเรียกว่าพลังแห่งความต้องการ หมายความว่าคนที่ต้องการอะไรในระดับที่มากพอ เขาก็จะมีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ โดยไม่สนใจว่าอุปสรรคตอนนั้นมันคืออะไร ความหลงไหลจะช่วยเพิ่มพลังแห่งความมุ่งมั่นให้กับคุณ อย่างที่บอกนะครับ ข้อหนึ่งคือคุณต้องมีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นความหลงไหลจะช่วยให้คุณเนี่ยมั่นใจในสิ่งนั้น เพราะว่าคุณทำในสิ่งที่คุณรัก และความหลงไหลเนี่ยจะทำให้คุณมีความกระตือรือร้นมากกว่าคนปกติ คือต้องบอกเลยว่าคนที่ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยเขาจะอยู่กับมันได้นานๆจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าดึกไม่ว่ายังไม่ได้กินข้าวหรือว่ามันจะยากเพียงใด เขาก็จะพยายามจนกว่าจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ ความกระตือรือร้นมันก็จะแตกต่างกัน หากไม่มีความหลงไหลความสำเร็จเนี่ยก็อาจจะเป็นเส้นทางที่ยาวไกลครับ เพราะว่าเราต้องทนอึดอัดกับสิ่งที่เราเนี่ยไม่ได้ชอบมันเลย และที่สำคัญความหลงไหลยังเป็นพื้นฐานของความยอดเยี่ยมซะด้วย ความยอดเยี่ยมนั้นคืออะไร เวลาที่เราเนี่ยให้เวลากับสิ่งที่สำคัญกับสิ่งที่เรารัก เมื่อเราพัฒนามันมากพอ เราก็จะเติบโตเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นความหลงไหลจึงเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จที่ดีเยี่ยม ความเก่งบวกความหลงไหลบวกความเชื่อมั่นเท่ากับคนที่มีมากกว่าความเก่ง หากคุณไม่มีความกระตือรือร้นอย่างที่ตัวเองต้องการแล้ว คุณจำเป็นมากครับตอนนี้ที่จะต้องจุดไฟแห่งความหลงไหลขึ้นมา คนที่อยากจะสร้างความหลงไหล หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีความหลงไหลอยู่แล้ว เขามักจะจัดลำดับความสำคัญในชีวิต โดยยึดตามความชอบ เช่น คุณชอบอ่านหนังสือ คุณก็จะให้เวลากับการอ่านหนังสือเยอะมากๆ คนที่มีความหลงไหลในสิ่งที่ตัวเองรัก เขามักจะปกป้องความหลงไหลเอาไว้ เขาจะรู้ดีว่าคนไหนเนี่ยช่วยจุดไฟแรงบันดาลใจให้กับเขา หรือคนไหนจะช่วยดับไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความหลงไหลเนี่ยเขาจะพยายามปกป้องตัวเองให้มาก และสิ่งที่สำคัญการแยกแยะว่าคนไหนดีไม่ดี คนไหนจะดับฝันเนี่ย คนแบบนี้ก็จะแยกแยะได้เก่งมากด้วยครับ และความหลงไหลยังทำให้คุณมีโฟกัสจดจ่อที่ดี วิธีที่คุณจะหาความหลงไหลนะครับ มีหลายแบบ เช่น คุณลองหาดูซิว่าคุณชอบบุคคลสำคัญใดๆ อาจจะเป็นไอดอลของคุณก็ได้นะครับ หรือมีเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้คุณสุขใจเบิกบาน เรื่องอะไรบ้างที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้ หรือคุณใช้เวลากับเรื่องอะไรมากๆนะครับ ใน หนึ่งถึงห้า ปีที่ผ่านมาเป็นต้น ข้อสาม ถ้าเกิดว่าคุณไม่เริ่มต้นลงมือทำสักที มันก็จะไม่มีความสามารถของคุณหรอกครับ เพราะฉะนั้นการลงมือทำจะช่วยให้ความสามารถของคุณเนี่ยได้เริ่มต้นทำงาน ความสำเร็จในชีวิตของคุณ จุดหมายปลายทางของชีวิตคุณ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเริ่มต้นที่ไหนหรอกครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเริ่มทำมันตอนไหนต่างหาก และไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตาม การลงมือทำคือบันไดก้าวแรก การลงมือทำจะช่วยปิดโอกาสไม่ให้คุณเกิดความกลัวขึ้น คนที่เขามีความกลัวคืออะไรครับ พวกเขาทำน้อยเกินไปหรือว่ายังไม่ลงมือทำด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำลายความกลัวแล้วล่ะก็ให้คุณลงมือทำมากที่สุดครับ เพื่อที่คุณจะได้โฟกัสกับการที่คุณลงมือทำมากกว่าโฟกัสที่ความกลัวนะครับ การลงมือทำจะช่วยให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้การฝ่าอุปสรรคได้ง่ายขึ้น คนที่เขาไม่เคยลงมือทำเลย เขาคิดไม่ออกหรอกครับว่าการแก้ปัญหามันเป็นอย่างไร พวกเขาก็จะเหนื่อยล้าอยู่เสมอ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ลงมือทำอยู่เสมอ มันจะไม่มีอะไรที่น่าเหนื่อยล้าครับ เพราะฉะนั้นคนที่ผลัดวันประกันพรุ่งเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยล้าทางความคิดมากกว่า เหนื่อยล้าทางกายภาพมากกว่า เพราะฉะนั้นการลงมือทำจะช่วยให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ทุกอย่าง แล้วก็เข้าหาโอกาสได้ดีกว่าคนที่ยังไม่ลงมือทำนะครับ มีคนอยู่สี่ประเภทเกี่ยวกับการลงมือทำ ข้อหนึ่ง คนทำเรื่องที่ถูกต้องโดยไม่มีใครมาบอก สอง คนทำเรื่องที่ถูกต้องเมื่อมีคนมาบอก สาม คนทำเรื่องที่ถูกต้องเมื่อมีคนมาบอกมากกว่าหนึ่งครั้ง สี่ คนไม่เคยทำเรื่องที่ถูกต้องเลย ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม คุณเป็นคนประเภทไหนครับ บางคนก็ไม่ยอมเริ่มลงมือทำสักที เพราะว่ายังมองไม่เห็นผลลัพธ์สักที คำถามก็คือ ถ้าคุณไม่เริ่มลงมือทำจะเห็นผลลัพธ์ได้ยังไงครับ และคนที่ไม่เริ่มลงมือทำเนี่ย ส่วนใหญ่อยากจะคอยให้คนอื่นมาคอยจูงใจ แต่บอกเลยครับว่านี่เป็นหลุมพราง คุณจะต้องเริ่มด้วยตัวเองให้ได้ก่อน คำชื่นชมจากคนอื่น คำผลักดันจากคนอื่นเนี่ยไม่สำคัญกับที่คุณจะผลักดันตัวเองเลยนะครับ ความเก่งบวกการเริ่มต้นลงมือทำเท่ากับคนที่มีมากกว่าความเก่ง คุณจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณยังไม่ลงมือทำ คุณจะต้องตรวจสอบว่าอะไรเป็นสาเหตุที่คุณเนี่ยยังไม่ลงมือทำสักที ความกลัว ไม่มีทุน คนอื่นพูดให้คุณ วิพากษ์วิจารณ์คุณ อะไรแหละครับที่เป็นตัวหยุดคุณไว้ จากนั้นเนี่ยคุณก็ลองหาสาเหตุดูว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำงานให้สำเร็จลุล่วง คุณประสบความสำเร็จ คุณจะได้ข้อดีอะไรจากการที่คุณประสบความสำเร็จบ้างครับ คนส่วนมากเนี่ยที่พวกเขาไม่ยอมเริ่มต้นเพราะว่างานมันใหญ่เกินไป เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบ่งงานออกเป็นงานย่อย แล้วก็แบ่งงานออกเป็นลำดับขั้น จัดลำดับความสำคัญของงาน จัดเรียงลำดับของงาน จากงานชิ้นใหญ่ไปงานกลาง งานเล็กเป็นต้น หรือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยสามารถมอบหมายงานให้คนอื่นได้ ก็มอบหมายครับ หรือว่าบางงานเนี่ยคุณอาจจะร่วมมือกันทำงานกับทีมของคุณให้สำเร็จก็ได้ครับ ข้อสี่ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยกำกับทิศทางให้ความสามารถของคุณ หากคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณจะต้องทำสิ่งที่คุณทำได้ ไม่ใช่ไปสนใจสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้ และแน่นอนคุณจะต้องมีพลังของการมีเป้าหมายที่ชัดเจน การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะทำให้คุณเนี่ยมีพลังอันมหาศาลมากกว่าที่คุณจะรู้สึกไร้เรี่ยวแรง คนส่วนใหญ่เนี่ยกลัวการตั้งเป้าหมายเพราะว่าพวกเขากลัวความล้มเหลว สำหรับคนส่วนใหญ่แล้วเป้าหมายที่ไม่ชัดเจน เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เพราะคนส่วนใหญ่กลัวความล้มเหลวจึงไม่พยายามทำมัน ทุกคนเนี่ยจึงสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่จะต้องประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเป้าหมายชัดเจนเท่ากับว่าทุกเรื่องที่คุณทำมันจะดึงชีวิตคุณออกไป เพราะฉะนั้นการมีเป้าหมายชัดเจนจะช่วยเพิ่มพลังให้กับคุณ ช่วยเพิ่มความชัดเจนให้คุณก้าวหน้ามากขึ้น โลกย่อมหลีกทางให้กับคนใดก็ตาม ที่รู้ว่าเขากำลังจะก้าวเดินไปทางไหน ถ้าคุณมีเป้าหมายชัดเจน ทุกอย่างที่คุณสนใจก็จะปรากฏขึ้น ยกตัวอย่าง คุณสนใจที่จะเป็นยูทูบเบอร์ คุณก็จะสนใจการทำวิดีโอมากขึ้น คุณก็จะสนใจการเรียนรู้คอนเทนต์มากขึ้น เป็นต้นครับ เป้าหมายของคุณเนี่ยจะต้องมีคุณค่าแล้วก็มีความหมายที่คุณจะลงมือทำในสิ่งนั้น จงอย่าปล่อยให้อดีตของคุณเนี่ยเข้ามายึดความตั้งใจของคุณไปจากการตั้งเป้าหมาย อยากให้คุณเนี่ยอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น ก็จะทำให้คุณทรงพลังได้ และลองท้าทายกับข้ออ้างของตัวเอง เช่น นี่มันดึกเกินไป ฉันอ่านหนังสือไม่ได้หรอก มันดึกเกินไป ฉันไม่สามารถนอนดึกได้นะ ถ้าฉันทำออนไลน์ อยากให้คุณลอง challenge ตัวเองดูนะครับ ความเก่งบวกการมีเป้าหมายที่ชัดเจนเท่ากับคนที่มีมากกว่าความเก่ง เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกจดจ่ออยู่กับผลลัพธ์ของผลงานที่จะออกมา คุณจะต้องฝึกกำหนดสิ่งสำคัญกับชีวิต และทำเรื่องนั้นให้สำเร็จก่อน คุณจะต้องให้ความสำคัญกับจุดแข็งของตัวเองก่อน ข้อ ห้า การเตรียมตัวจะช่วยให้ความสามารถของคุณมาอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง จะเกิดอะไรขึ้นเวลาที่คุณเนี่ยไม่เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องต่างๆ ความมั่นใจไม่มีจริงไหมครับ ความชัดเจนก็ไม่มี แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีสำหรับตัวคุณ ทำไมคนเราส่วนมากถึงไม่เตรียมตัวครับ เพราะว่าพวกเขามองไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง มองไม่เห็นคุณค่าของการเตรียมความพร้อมก่อนลงมือทำงาน จริงอยู่ครับ แม้ว่าคุณอาจจะมีความเก่งในตัว แต่สำหรับความสำเร็จแล้ว คุณจะต้องต่อสู้ ต้องใช้ความพยายามจึงจะได้มันมา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเตรียมตัวให้ดี ก่อนที่จะลงมือทำบางอย่างให้เรียบร้อย และสิ่งที่เป็นปัญหามากก็คือ คนส่วนมากควบคุมตัวเองไม่ได้ ที่จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะลงมือทำบางอย่าง เคล็ดลับของความสำเร็จก็คือ การเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ตาม ถ้าคุณเองเป็นคนที่มีการเตรียมตัวพร้อมอยู่ตลอดเวลา ก่อนที่โอกาสจะมาถึง คุณจะสามารถ say yes ได้กับทุกโอกาสที่เข้ามา คุณจะไม่มีความกังวลใจ เพราะฉะนั้นการเตรียมพร้อมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่คุณจะต้องมีนะครับ ข้อ หก การฝึกฝนจะช่วยให้ความสามารถของคุณเนี่ยเฉียบคมมากขึ้น ถ้าคุณฝึกฝนอะไรบางอย่าง จากไม่มีคนรู้จัก ก็จะกลายเป็นคนที่ยอดเยี่ยม จากคนที่ยอดเยี่ยมก็อาจจะไปสู่ความโด่งดังก็ได้ การฝึกจะช่วยให้คุณมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา การฝึกจะช่วยให้คุณมีความมุ่งมั่น ลดความกลัวมากขึ้น และคุณจะรู้สึกยินดีที่จะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆไปก่อน เพราะฉะนั้นคนที่เขาฝึกฝนมากมายเนี่ย เขามักจะใช้ชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการพัฒนาตัวเอง พวกเขาเนี่ยมักจะเปิดรับโอกาสได้ เพราะว่าพวกเขามีการเตรียมตัวอย่างต่อเนื่อง เสาหลักห้าต้นที่จะช่วยสนับสนุนการฝึกฝนของคุณ ข้อหนึ่ง คุณอาจจะต้องมีครู โค้ช ผู้สอนที่ดีเยี่ยม สอง คุณต้องมีความพยายามอย่างสูงสุด สาม คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน สี่ คุณต้องมีศักยภาพที่ดีเยี่ยม ห้า คุณต้องมีเครื่องมือที่ดีเยี่ยม เจ็ด ความไม่ย่อท้อจะช่วยรักษาความสามารถของคุณให้คงอยู่ต่อไป ความไม่ย่อท้อจะชี้ให้คุณเห็นว่าความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะว่าคุณมุ่งมั่นไม่ใช่เป็นเพราะว่าโชคชะตา ความไม่ย่อท้อคือการยอมรับว่าชีวิตไม่ใช่การแข่งขันระยะไกลเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการแข่งขันระยะทางสั้นๆด้วย สาม คนที่ไม่ย่อท้อเขาเข้าใจว่าเมื่อเขาทำทุกอย่างสำเร็จเขาก็จะได้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ ข้อ แปด ความกล้าหาญจะช่วยให้ความสามารถของคุณได้รับการทดสอบ ความกล้าหาญของเราจะถูกทดสอบเมื่อต้องเปลี่ยนแปลงทั้งๆที่ไม่ทำอะไรเลยเป็นเรื่องสบายกว่า ความกล้าหาญของเราจะได้รับการทดสอบเมื่อมีคนมาท้าทายความเชื่อมั่นของคุณที่ได้แสดงออกไป การเรียนรู้ที่แท้จริงคือการเปลี่ยนแปลงการกระทำ คุณจะไม่มีทางเรียนรู้เรื่องใดได้เลย จนกว่าจะลองลงมือทำเรื่องนั้น ซึ่งมีห้าขั้นตอนดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง สังเกต สอง ลงมือปฏิบัติ สาม ประเมินผล สี่ ปรับเปลี่ยนใหม่อีกครั้ง ห้า กลับไปเริ่มต้นที่ขั้นตอนที่สองอีกครั้งหนึ่ง ให้คุณมองหาความกล้าหาญจากภายในตัวคุณเอง ไม่ใช่มองหาความกล้าหาญจากภายนอก คือคนอื่นต้องมาบอกคุณว่าคุณเก่ง แล้วคุณจึงเก่ง คนอื่นมาบอกคุณว่าคุณกล้า คุณจึงกล้า แบบนี้ไม่เอานะครับ ความกล้าหาญของคุณจะเพิ่มขึ้นได้ ด้วยการยอมทำสิ่งที่ถูกต้อง แทนที่จะทำสิ่งที่เห็นผลทันทีแต่อาจจะไม่ถูกต้อง การฝึกฝนความกล้าหาญจากเรื่องเล็กๆ ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสมากกว่า มีการเตรียมพร้อมรับมือมากกว่า ข้อเก้า ความใฝ่รู้จะช่วยให้ความสามารถของคุณได้ขยายขอบเขตออกไปมากขึ้น มันเป็นเรื่องของทัศนคติ คือมีความปรารถนาอยากจะฟังมากขึ้น เรียนรู้มากขึ้น อยากนำไปใช้มากขึ้น อยากจะค้นหามากขึ้น ความรู้ที่ได้หลังจากที่คุณคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างดีอยู่แล้ว มันมีความสำคัญ เพราะบางครั้งคุณอาจจะไม่รู้อะไรเลยก็ได้ จงทำให้ตัวเองมีความสนใจในเรื่องหนึ่ง ทุกอย่างจะไม่น่าสนใจถ้าคุณไม่ได้สนใจมัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่ใฝ่รู้ คุณจะต้องสนใจมันซะก่อน ความทะนงตนว่าตัวเองรู้แล้ว เก่งแล้ว เป็นสิ่งกีดขวางอันดับหนึ่งของความใฝ่รู้ จงระวังเรื่องนี้ให้ดี ข้อที่สิบ อุปนิสัยที่ดีงามจะช่วยปกป้องความสามารถของคุณได้ และนี่คือสี่องค์ประกอบของอุปนิสัยที่ดีงาม ข้อหนึ่ง คุณจะต้องมีวินัยในตัวเอง ข้อสอง คุณจะต้องมีสิ่งที่ตัวเองยึดถือแล้วก็หนักแน่นมากที่สุด ข้อสาม คุณจะต้องมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอง ข้อสี่ คุณจะต้องยึดมั่นในความถูกต้อง ย้ำนิดนึงครับ การมีวินัยในตัวเองก็คือความสามารถทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ในเวลาที่คุณเนี่ยจะไม่อยากทำก็ตาม เรื่องนี้ถูกมากเลยนะครับ คนส่วนมากเลือกว่าฉันชอบและไม่ชอบสิ่งนี้ก็เลยไม่ลงมือทำ เพราะฉะนั้นคำว่าวินัยก็คือ คุณรู้ว่าทำสิ่งนี้แล้วมันดี คุณจะไม่เลือกว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ และนี่คือเจ็ดสิ่งที่คุณจะต้องยึดถือแล้วก็หนักแน่นให้มากที่สุด ข้อหนึ่ง ซื่อสัตย์กับตัวเองให้มาก ข้อสอง ช่วยเหลือผู้อื่นให้มาก ข้อสาม ทำแต่ละวันในปัจจุบันให้ดีเยี่ยมที่สุด ข้อสี่ หาความรู้จากหนังสือดีๆอย่างลึกซึ้ง ห้า ฝึกฝนความมีมิตรภาพจนช่ำชอง หก สร้างหลักประกันที่มั่นคงเพื่อเตรียมรับมือกับเหตุการณ์อันเลวร้าย เจ็ด สวดอ้อนวอนให้ได้พบกับแนวทางหรือคำแนะนำดีๆ และขอบคุณเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณทุกวัน การที่คุณมีอุปนิสัยที่ดีงาม แล้วก็มีสิ่งที่ยึดถือมากที่สุดหรือหนักแน่น จะทำให้คุณมีความคิดที่ดี มีความรู้สึกที่ดี แล้วก็มีการกระทำที่ดี แต่ทว่าคุณไม่มีสิ่งที่ยึดถือเลย ความคิดก็จะเพี้ยน ความรู้สึกเพี้ยน การกระทำเพี้ยน ข้อสิบเอ็ด ความสัมพันธ์กับคนอื่นมีอิทธิพลต่อความสามารถของคุณได้ มีวิธีที่ดีอยู่สองวิธีที่จะช่วยบอกว่าความสัมพันธ์ที่เรามีเป็นบวกหรือเป็นลบ วิธีที่หนึ่งคือสังเกตว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาทำให้คุณรู้สึกดีหรือว่าแย่ต่อตัวเอง วิธีที่สองก็คือการคบหากับพวกเขามันต้องใช้พลังงานมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับคนบางคน เขาสามารถดึงสิ่งต่างๆออกไปจากตัวเรา หรือว่าเอาสิ่งดีเข้ามาหาตัวเราก็ได้ จงเลือกคนที่คุณคบ จงเลือกมีความสัมพันธ์กับบางคนที่เขาช่วยมาเติมเต็มสิ่งต่างๆในตัวเรา ไม่ใช่ดึงบางอย่างออกไป จงเลือกความสัมพันธ์ที่วางใจได้ สบายใจ มีความมั่นคง แล้วก็มีผลต่อชีวิตของเราในด้านดี สัญญาณห้าประการที่บอกว่าคุณมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและดีพอ ข้อหนึ่ง คุณมีความสุขร่วมกัน มีความสบายใจร่วมกัน ข้อสอง เขามีความเคารพคุณ ต่างคนต่างเคารพนับถือกัน คนเราเขาจะนับถือคุณตอนไหน คำตอบก็คือ ตอนที่คุณไม่ปล่อยให้อุปสรรค หรือสภาพแวดล้อมภายนอก มีความสำคัญต่อคนเหนือกว่าเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นจะต้องช่วยเหลือกันและกัน เคารพนับถือกัน จะเรียกว่ามีกาลเทศะด้วยก็ว่าได้นะครับ ข้อสาม มีประสบการณ์ดีๆร่วมกัน ข้อสี่ มีความสบายใจ มีความไว้วางใจ มันคือความงดงามของมิตรภาพ ข้อห้า มีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ไม่ใช่อิจฉาเอาเปรียบกัน ข้อสิบสอง ความรับผิดชอบช่วยให้ความสามารถของคุณแข็งแกร่งขึ้น คนส่วนมากโฟกัสแค่ความเก่ง แต่จริงๆแล้วจะต้องมีความรับผิดชอบด้วย ความรับผิดชอบเป็นพื้นฐานของความสำเร็จ และเมื่อคุณจัดการกับมันอย่างถูกต้อง มันจะนำคุณไปสู่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้นไปอีก ถ้าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ คุณจะได้รับความไว้วางใจจากเจ้านาย จากลูกค้าและจากคนรอบตัวคุณ ความสำเร็จเกิดจากการมีวินัยและก็การมีความรับผิดชอบ คนที่เขามีความรับผิดชอบ เขาจะไม่โทษตัวเอง เขาจะไม่โทษคนอื่น เขาจะเรียนรู้ว่าอะไรคือความรับผิดชอบ อะไรคือการพัฒนา และคนที่รับผิดชอบ เขาจะไม่คาดหวังว่าใครจะต้องมาช่วยเหลือพวกเขา คนที่รับผิดชอบ ลงมือทำอะไรแล้วก็จะทำให้เสร็จ คนที่รับผิดชอบเขาจะรู้ว่ามีคนอื่นต้องการความช่วยเหลือจากตัวเองอยู่เสมอ คนที่รับผิดชอบเขาจะมีวินัยในตัวเองมาก ไม่ต้องรอให้ใครมาบอก แต่สามารถรับผิดชอบทุกอย่างได้เลย คนที่มีความรับผิดชอบ จะตัดสินใจทำเรื่องที่ยากลำบากได้เสมอ แต่สุดท้ายก็จะรับผิดชอบเรื่องนั้นไปจนเสร็จ คนที่รับผิดชอบเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่แค่เพื่อตัวเอง แต่มีชีวิตเพื่อคุณค่าและความหมายของผู้อื่นด้วย ข้อสิบสาม การทำงานเป็นทีมจะช่วยเพิ่มความสามารถของคุณขึ้นเป็นทวีคูณ จงนำทีมงานเข้าไปรวมอยู่ในความฝันของคุณด้วย การทำงานเป็นทีมจะทำให้คุณมีโอกาสที่ดีที่สุด ที่จะทำให้วิสัยทัศน์ของคุณเป็นจริง จงพัฒนาทีมงานของคุณ ให้ความสำคัญสร้างมิตรภาพกับพวกเขา ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง สิบ เอ็กซ์ Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว สาม โปรเจกต์ก่อน ก็คือ สิบ เอ็กซ์ Go สิบ เอ็กซ์ Wealth แล้วก็ สิบ เอ็กซ์ Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ สิบ เอ็กซ์ Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ สิบ เอ็กซ์ Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที สิบ เอ็กซ์ Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ สิบ เอ็กซ์ Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าทัก ไลน์ ไอ ดี ตามนี้ได้เลยครับ